คลิปนี้เราพากฐินไปวิ่งเล่นที่ในโรงเรียนนายร้อยค่ะ ไปถึงช่วงประมาณ4 โมงเย็นแดดก็ยังแรงอยู่นะคะ ก็เลยยังไม่ให้กฐินวิ่ง บอกเลยว่าที่นี่บรรยากาศดีมากๆค่ะ ยิ่งช่วงหน้าฝนแบบนี้ ความเขียวนี่คือ เขียวไม่ไหว
อะไรอะแม่เขียวไม่ไหว โอ้พูดอะไรไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย
พูดเองเลยไหมไหนลองรีวิวที่นี่ให้เขาฟังซิว่าโรงเรียนนายร้อยเป็นยังไง
ได้เลย สบายมาก เริ่มเลยนะ ทุกครั้งที่ถิ่นมาบ้านตากับยาย พ่อกับแม่ก็จะพาเข้ามาในโรงเรียนนายร้อยทุกครั้งเลย ที่เนี่ยบรรยากาศดี ที่กว้างขวางถิ่นชอบมาวิ่งเล่นที่นี่มากๆเลย ที่ในโรงเรียนนายร้อยอ่ะเขาเปิดให้ประชาชนทั่วไปเข้าเที่ยวชมด้วยนะ มีกิจกรรมตื่นเต้นท้าทายให้เล่นเยอะเลย ไม่ว่าจะยิงปืนบีบีกัน เพนบอล ยิงธนู หรือว่าใครชอบความตื่นเต้น อยากจะกระโดดหอข้ามลำน้ำก็ยังได้
เออว่าแล้วแม่พาถิ่นไปกระโดดหอดีกว่าเนาะ
แต่ว่าถิ่นไม่ชอบอะไรตื่นเต้นไงแม่ ไม่ไปดีกว่าเนาะ
แหมเราพูดอย่างกับชอบ
โอ้ยมาเข้าเรื่องที่เที่ยวในโรงเรียนนายร้อยต่อดีกว่า ถ้าใครไม่ชอบความตื่นเต้น ก็ขี่จักรยานท่องเที่ยวก็ได้ มีพิพิธภัณฑ์ให้ชมด้วย เป็นไง เนี่ยให้ถิ่นรีวิวตั้งแต่ทีแรกก็ครบแล้ว
ยังไม่ครบ ที่พักอะที่เนี่ยเขามีที่พักไหม
ที่ในโรงเรียนนายร้อยอ่ะเขามีที่พักด้วยนะ เป็นเรือนรับรอง แต่น้องหมาพักไม่ได้นะ โอ้ยแม่พูดเหนื่อยแล้วอ่ะ อยากวิ่งเล่นแล้ว วิ่งได้ยังอ่ะ แบบว่าวัยรุ่นอยากออกแรงอ่ะแม่ วิ่งได้ยังอ่ะ อยากวิ่งแล้วอ่ะ อุ้มอยู่นั่นแหละ
มาถ่ายรูปครอบครัวก่อน ยิ้มนะ 1 2 3 วัยรุ่น พร้อมวิ่งแล้วใช่ไหม